ฮัลโหล สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo สี่ นะครับผม โดยวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับตัว คลาส Druid นะครับผม ก็คือพี่หมีของเรานั่นเอง ที่เป็นหมีเพราะว่าเราไม่มีไอเทมครับ ก็เลยเป็นหมี เดี๋ยวตอนนี้อัปเดตตอนนี้เลเวลหกสิบห้านะครับผม ผมคิดว่าผมแม่งเริ่มเก่งว่ะ เออ เก่งเฉยเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน ดู skill กันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับสายหมีตบเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราไม่มีไอเทม แล้วก็ผมลองหลายสายแล้วมันไปไม่ได้ครับผม มันไม่ใช่ไปไม่ได้หรอก คือสายเนี้ยมันโอเคสุดละในการเก็บเลเวลเนาะ เพราะว่าเราเก็บเลเวลมาเองตอนจากช่วงห้าสิบห้ามาถึงหกสิบห้าเนี่ย ไม่มีคนให้ดูดเลยครับผม เออ มามาดู skill กันครับ skill แรกผมใช้เป็นตัว Trample นะครับผม ก็คือมันเหมือนการ dash นะครับ ใช้สำหรับเคลื่อนที่ได้เวลาฝ่าทะลุฝูง monster หรือว่าเวลาที่ต้องการจะตามล่า monster อย่างเช่นตัวกอบบินถือสมบัติผมใช้ skill นี้ มันก็คือมันจะพุ่งทะลวงไปได้เลยเป็นสถานะ unstoppable นะครับผม skill ที่สองเป็น skill เกราะเนาะ skill นี้ก็คือสร้างเกราะมาโดยที่มันจะเป็นเหมือน barrier ให้เรานั่นเองช่วยซับ damage ให้เรา skill ที่สามเป็นตัวเอ่ออะไรเนี่ย debilitating door law ก็คือเป็นการตะโกน แล้ว monster ที่อยู่ในในระยะเนี่ย ในระยะตะโกนเนี่ยจะลด damage ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เป็นเวลา สี่ วินาทีอ่าเราก็เพิ่ม Option Modify ด้วยการอ่า Fortify เราจำนวน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเลือดอ่าแล้วก็ skill Ultimate ใช้เป็นแปลงร่างเป็นหมีครับผม จากเดิมเป็นหมีแล้วก็ยังใช้เป็นแปลงร่างเป็นหมีอยู่ นี่พอแปลงร่างเป็นหมีก็จะเหลือสอง skill ก็คือ The Dash กับตัวรอปึ๊บนี่สี่ skill ครับผม ส่วน Basic Skill เป็น skill ตบธรรมดานี่ชับชับแต่ว่ามันจะกลายเป็นหมีนะครับ โดยอัปอัปเดต option เป็นเพิ่มระยะเนาะ มันก็จะโดนหลายตัวหน่อย แล้วก็ระยะค่อนข้างไกลหน่อยไหมส่วน core skill ครับ แน่นอนพระเอกของเราก็คือ Paralyze นี่ ที่ผมบอกว่าผมแบบว่าเก่งขึ้นด้วยเพราะคลิปที่แล้วผมท้อไปแล้วไงกับการเก็บเลเวลตัวนี้เนาะ เพราะว่าผมไปได้เอฟเฟกต์มาครับผมเป็นตัว Shockwave นี่ มันทำให้เวลา Paralyze แล้วมันพุ่งเป็น wave ออกไปข้างหน้าเนาะเรามาดูกัน เก็บ mana ก่อนครับ หนังชีวิต mana หมด เห็นไหมมันมันไม่ได้โดนแค่ที่เดียวเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนที่ผมแบบว่าผมท้อคือ มันโดนแค่ที่เดียวอ่ะ มันมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ก่อนนะ อ่า เดี๋ยวผมใส่ item อันนี้ อ่า นี่แต่ก่อนมันจะเป็นแค่นี้ เออ แล้วมันสู้ยากไง มันไม่ใช่สู้ยากหรอก มันเก็บ monster ได้ช้าเนาะ เพราะว่ามันมีแค่นี้อ่ะ มันก็ไม่โดนพวกที่เหลือไง แต่พอเราใส่อันนี้ปุ๊บ ไม่ไปทั้งแถบครับผมลากไปหน้ากอ ก็บอกเลยว่า เริ่มเก่งครับ <laughs> ก็ประมาณนี้กับการอัปเดตตัวหมีในเรื่องของ skill Paragon ไม่มีอะไรครับได้อยู่แค่บอร์ดสองบอร์ดอยู่เนาะ ก็เอาพวกเพิ่ม damage คอพวกอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละ เพราะ Paragon ผมจะดูจริงๆเวลามันมีแต้มเยอะๆแล้วนะก็มานั่งเล็งอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็อัพอัพไปก่อน อ่าส่วน item ก็ ไม่มีอะไรครับผมใส่ตามที่หาได้ <laughs> ตามยถากรรมบอกเลย หลักๆคือแค่ หลักๆคือที่ทำคือแค่ใส่ไอตัว shockwave นี้เนาะแล้วก็ตัวนี้อ่า Chain of the อะไรเนี่ย Chain of the Earth Horror ครับผมนี่เนาะทำให้ความสามารถพิเศษของอ่าเอฟเฟกนี้คือทำให้ Paralyze เนี่ยกลายเป็น Earth Skill กลายเป็น Earth Skill แล้วก็เอ่อจะทำให้มี หินพุ่งขึ้นมาจากพื้นแบบเมื่อกี้อยู่สักระยะหนึ่ง หลังจากที่ใช้แล้ว ก็จะดำ damage ต่อเนื่องอีกนิดหนึ่ง คือถ้าไม่มีสร้อยตัวนั้นมันก็จะไม่มีหินมันก็แค่แค่ทุบพื้นธรรมดาเนาะ ก็คือมีแค่สองอันนี้แหละครับที่ คิดว่าจำเป็นได้เจอคอมพิวเตอร์ เนี่ยผมให้ดูเจอคอมพิวโอ้ยโอ้ยเกือบตาย เนี่ยไง ก็จะตามมันไม่ทันครับผมมันก็ต้องมีวิ่งมีอะไรกันหน่อย เนี่ยได้ยิ่งเนี่ยคุณคิดดูถ้าผมไม่มีเว็บไม่มีตัว shockwave นะผมตามมันไม่ทันแล้วตีมันไม่ได้มัน warp หนีหน้าตาเฉยเลย เมื่อไหร่ผมจะได้ unique เนี่ย คือเขา เหมือนเขาต้องใส่ unique ครับผมแบบว่าเปลี่ยนเป็นหมีเปลี่ยนเป็นหมาอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะได้ตามสายมันจะเก่งกับสายพวกนั้นอะไรเงี้ย ส่วนเราไม่มีก็คือเนี่ยครับสายเนี้ยโอเคสุดละสำหรับคน ที่ไม่มีของหรือคนที่อยากจะเลเวลเก็บเวลตัวหมีแบบที่มันไม่มีของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เน้นเก็บเวล ครับ คือผมคิดว่าสายเนี้ยมันเก็บเวล ง่ายสุดละสำหรับคนที่ ไม่มี unique item นะ นี่ไปดิ ง่ายสุดคือมันเป็น แอล อี damage แอล อี ที่แรงแล้วก็เป็น มีระยะกว้างครับผมนี่ จุดด้อยของสายนี้ก็คือ monster เดียวครับผม elite เดียวเดียว ที่เลือดเยอะๆอะไรอย่างนี้ก็จะตีไม่ค่อยเข้า ทำให้ช้าหน่อยตรงนั้น อ๋อ การเก็บเลเวลการเก็บเลเวลที่ผ่านมาก็เหมือนเดิมครับผมต่างกันแค่ตอนนี้ ผมมาเก็บตอนที่เอ่อ World Tier สี่ตั้งแต่เลเวลหกสิบเนาะก็สู้ได้แต่ว่าเบาหน่อยแค่นั้น นี่เพิ่งมาได้ตัว Shockwave มาใส่เนี่ยตอนหกสิบสอง หกสิบสอง หกสิบสามนั่นแหละเออ ก็เลยเริ่มโอเคหน่อยการเก็บเลเวลก็คือมี วิ่ง Helltide แบบนี้แล้วก็สลับกับตัว เอ่ออีเวนต์ เลเวลหลักจะอยู่ที่ตัว Legion Event นะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เก็บแบบธรรมดาเท่าไหร่เพราะว่า มัน เปิดไว้แล้วถ้ามันมีแจ้งเตือนว่าอีเวนต์มาแล้วเออผมก็ไปวิ่งอีเวนต์แค่นั้นแหละ หรือว่ามี Helltide มาเออผมก็มาวิ่ง Helltide แค่นั้นแหละ เออแทบไม่ได้เก็บ แบบธรรมดาเลยนะครับผมเพราะว่ามัน มันไม่รู้ขี้เกียจเก็บอะมันช้าแบบนั้นอะ <laughs> ก็เลยไปนั่งดู YouTube นั่งดูหนังพออีเวนต์มาก็เออมากดซะหน่อยอะไรอย่างงี้แค่นี้ครับผม ประมาณนี้เนาะกับตัวหมีอัปเดตตอนนี้เลเวลหกสิบห้าครับผม แต่ผมว่ามันเริ่มเดี๋ยวมันน่าจะเก่งแล้วเพราะว่าตอนเนี้ย เอ่อเลเวลเราไล่กับ monster เราไล่ monster มาแล้วนะครับผมก็คือหกสิบห้าเนาะตอนแรกมันอาจจะยากหน่อยเพราะเราหกสิบแต่ monster เจ็ดสิบสามไง แต่ตอนนี้เราหกสิบห้าแล้ว monster เจ็ดสิบสาม คือยิ่งเลเวลใกล้เท่าไหร่มันก็จะยิ่งง่ายขึ้นแค่นั้นนะครับผมเพราะผมดูมาจากตอนที่ผม เอ่อเล่นตัว Rogue ก็คือ ตอนแรกอะมันสู้มันสู้ยากเว้ยครับแต่เพราะว่าเลเวลขึ้นไปทั้งทั้งที่ของเหมือนเดิมเนี่ยเออมันก็กลายเป็นสู้ได้ธรรมดาปกติ แปลว่าเลเวลมันมีผล อาจจะมี stat ที่เพิ่มมาหรือว่าอะไรมัน เพราะผมจำได้ว่าผมฟาร์มไปผมไม่ได้ของใหม่เลยผมก็ใส่ของเดิมเออแต่มันก็รู้สึกความง่ายขึ้นแบบ ธรรมดาไปเลย ผมจะเก็บร้อยเจ็ดสิบห้าแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับผมกับการที่เรา ข้าม เรามาเล่น tier สี่ตอนเลเวลหกสิบ แล้วเราสามารถ เก็บเพชรใน Helltide ได้ร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะเพราะตอน Rogue อะผมทำไม่ได้นะครับผมตอน Rogue อะมัน มันมันชอบมันชอบตายแล้วก็ มันชอบตายแล้วก็เพชรมันหายเนาะ ช่วงที่ เลเวลหกสิบต้นๆเนี่ยเออ เนี่ยดูดิมันเป็น shockwave เนาะก็คือ สบายหน่อย ตอนแรกอย่างเครียดเลยนั่งร้องไห้เลยวันนั้นอะโอ้โห ความยากชิบเป๋ง ง่วงก็ง่วง แต่หลับไม่ลงอะบอกเลย <laughs> คือถ้ามันเล่นแบบฟาร์มง่ายๆชิวๆง่ายๆเล่นไปแล้วมันมันจะง่วงแล้วมันจะหลับครับผม อันนี้ยังเผลอเป็นตายเผลอเป็นตาย ตีมอนไม่เข้า ตีมอนแบบว่าโอ๊ย ไม่โมโหนะโมโหนะ ร้อยหกสิบเอ็ดวะ อ่ะเดี๋ยวผมได้ ร้อยเจ็ดสิบห้าก่อนเดี๋ยวผมปิดคลิปให้นะ ใจเย็นไม่ต้องรีบ <laughs> ไม่ต้องห่วงระดับผมไม่มีตัดต่อครับผมขี้เกียจ เสร็จแล้วอัพเลยบอกเลยอะ ผมก็อัดตอนตอนเล่นแล้วก็พูดไปเรื่อยเนาะแล้วก็ถ้าเสร็จปุ๊บผมก็อัพไปเลย ใส่รูปหน้าปกแค่นั้นแหละ ตอนแรกมาตัดต่อมันช้า กว่าจะเล่นเสร็จก็สว่างแล้ว ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อ่า เอ้าสี่ทุ่มมันเลยสี่ทุ่มแล้วกล่องมันเปลี่ยนที่เดี๋ยวผมต้องดูกล่องก่อนว่ากล่องไหน อ่าแผนที่เปิดแผนที่ บางครั้งก็ตายกับดูแผนที่นะครับผมบอกเลย โอเคกล่องอยู่ตรง ตรงนี้คิดว่ากล่องตัว ทำไมมันอยู่ที่เดิมวะเมื่อกี้มันก็อยู่ตรงนั้นนะ คุณดูผมได้ ยูนิคนะผมก็จะ ผมจะพังงาดอะผมบอกเลยว่า ผมจะพังงาด โอเค นี่อ่ะดูดิโอ้โหโหดอ่ะบอกเลยโหดอะครับผมนี่ ป้า สองกล่องแล้วมั้งแบบนี้แม่ โหดจัดรัสเซียพี่หมี พี่หมีปูตินครับผม มา เกือบม้วนไปแล้วปูตินรอบแล้ว เจอปฏิวัติ ป้า นี่โหดจริงโหดจังครับบอกเลย <laughs> วันนั้นยังร้องอยู่แบบแบบ <laughs> เนี่ยมันก็อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม เหมือนตอนเล่นโลกแล้วแบบว่าเราเราไม่มีเอสเปกไงเราไม่มีเอสเปกตัวเดดแวนเซอร์เนาะแม่งร้องเลยทีนี้ ทำไมมันไม่เก่งวะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปลองเล่นดูนะเราจะรู้ว่ามันจะมีอะไรที่เราต้องใช้แล้วมันจะเก่งขึ้น มาสองร้อยยี่สิบสี่ว่ะ ทุกทีผมได้กล่องเดียวแค่นั้นแหละหยุดขึ้นคอแล้ว เนี่ยนี่นี่ Shockwave ครับผมบอกเลยตัวเด็ด ให้ผมมาทำคลิปแยกให้อีกทีเรื่องเกี่ยวกับ Shockwave เนาะเพราะว่า คลิปนี้มันโมไปเรื่อยยาวละ สิบสองนาทีอยู่ จัดไปครับผมหมวก unique เสื้อ unique ของหมี เอ้ยของหมาสิผมอยากเล่นหมาเว้ย ปะโถ เรื่องมันเศร้าขอเด้าเข้มๆ อืมเนี่ยผมมีแต่ item ที่มันของหมาเต็มไปหมดเลยวะ มีแต่ option หมาเต็มไปหมดเลยของผมอยู่ในคลังอะเตรียมไว้ไงเผื่อได้ เผื่อแบบเราได้เนี่ยนี่ก็ของหมา เผื่อเราได้หมวกหมาเสื้อหมาไงผมก็เตรียมไว้เต็มแล้วไม่มีของหมีเลยนะ แต่เล่นหมีมาตลอดชีวิตอะ เอองงเหมือนกันคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมกับ เอ่อ Diablo สี่ กับ Druid ในการเล่น Druid เก็บเลเวลในช่วง mid game เนาะสำหรับคนที่ไม่มี unique item แนะนำสายให้เล่นสายนี้นะง่ายสุดแล้วผมว่า มันไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไอตัวเอฟเฟกต์เนี่ยมันไม่ได้ drop ยากครับผมผมได้มา สองสาม อันแล้วเนาะจนอันนี้ผมได้ max roll เนาะเนี่ยผมได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ เอฟเฟกต์ Shockwave เนาะครับผม ฝากไว้เท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ